나는 장난감이 아니야. 어쩔 수 없네요. 에스코트 해주실 건가요?
HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ channel EasyTeamLive เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Exos Heroes นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะฮะ แล้วก็ Preview Patch นี้มาอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนหนุ่มให้เป็นสาวอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอเรียก patch นี้ว่า patch ยางลบวิเศษแล้วกันนะครับ มันจะมียางลบแจกให้ด้วยนะครับวันนี้ผมทำคลิปวันที่ 12 เดือน 3 ปี 2020 นะครับ patch นี้เข้ามาในวันนี้เนาะเรามาดูรายละเอียดนะครับ ตรงหน้าจอนี้นะครับเขาจะบอกว่าแจกนะครับตัวละคร 10 ครั้งสุ่มฟรีนะครับ 11 ตัว ก็คือสุ่ม 11 ครั้งอ่ะได้ 1 ฟรี 1 ครั้งนะครับต่อ 1 ID แล้วก็นี่จะมี 3 ตัวละครนี้นะครับ อันนี้เป็นน้องทวนอีกคนนึงนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นน้องดาบ และนี่เป็นน้องล่มผมก็เรียกชื่อง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับอีเวนต์ซึ่งจะแปลงจากตัวละครประหลาดๆให้กลายเป็นหญิงสาวน่ารักอีกแล้วจะเป็นตู้ Step Up นะครับที่เข้ามาในวันนี้ก็ครั้งแรกเขาจะลดให้เหลือ 350 นะครับ แล้วก็มันจะใช้ลูกอมสุ่มฟรีได้ด้วยนะครับ 150 นึกลูกอม 1 อันนะฮะไปฟาร์มในด่านมันจะ drop นะครับ ซึ่งผมมีไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะใช้เพชรแล้วกัน เปิดจนครบ step นะครับ แล้วก็ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้พร้อม costume เลยนะครับ ถ้าเราเปิดได้เราจะได้ไปทั้ง costume แล้วก็ตัวละครมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรก
어떤 표정을 지어야 할 까?
ผมอยากได้ตัวนี้ที่สุดอ่ะออกตัวไว้ก่อนเลยในวันนี้นะครับผมขอเรียกว่าน้องทวนละกัน เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทวนลอยได้อยู่ 3 อัน แต่ไม่ใช่ทวนทองเหมือนตัวที่แล้วนะ เดี๋ยวผมแปะภาพไว้ว่าน้องทวนเปลี่ยนมาจากตัวนี้นะครับ เป็น costume ของตัวนี้ แน่นอนเกมนี้ใส่ costume แล้วเก่งขึ้นนะครับ นิดนึงเนาะตัวที่2อ่ะ
이게 마지막 이 면 좋 겠어 요.
ตัวนี้ผมขอเรียกว่าน้องล่มนะฮะ ก็แปลงมาจากไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งเลย ผมใช้เป็นตัวหลักอยู่นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3
아,지 루한 전투였어.
ตัวนี้ เป็นน้องดาบนะกันเพราะว่าดาบเขาสวยมากนะฮะนี่ ชุดก็สวย เปลี่ยนมาจากตัวนี้นะครับตัวนี้ผมไม่มีนะครับ2ตัวแรกผมมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ยังไม่มีนะครับ คือถ้าเปิดได้ตัวนี้ก็คือได้ทั้งตัวได้ทั้ง costume เลยแต่ถ้าได้ตัวพวกนี้จะได้แต่ costume นะครับแล้วก็ตัวเดี๋ยวผมก็เอาไปบวกตัวที่ผมมีอยู่แล้วเนาะ รายละเอียดของในตู้นี้เหมือนกับทุกๆตู้นะครับแต่ผมขออธิบายซ้ำก็คือ ในตู้นี้จะ มีแค่ใน มอนในนี้นะครับที่จะออกเนาะแล้วถ้าไอตัวนี้ออกไปแล้วมันจะไม่ออกเลยมันจะมีอยู่17ตัวในนี้แต่แผ่นนี้พิเศษมาอย่างหนึ่งคือมันมียางลบมาให้ มันแถมยางลบให้5อันนี่นะข้างบนนี่ ยางลบเอาไว้ทำอะไร ยางลบ1อันเอาไว้ลบตัวละคร ระดับต่ำลง10ตัว นี่นะครับ มันไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะลบตัวไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มยางลบเข้าไปนะครับ ใช้2อันมันจะเรียงจากข้างล่างนี้ขึ้นไป นี่นะมันจะเรียงจากนี้ขึ้นไปเลย นะอาจจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับเอาตัวที่ระดับต่ำสุดออกก่อน เลือกไม่ได้นะครับผมพยายามเลือกแล้วมันเลือกไม่ได้ นี่นะครับฉะนั้นผมมีอยู่5อันสามารถเลือกลบตัวละครที่กากๆออกไป50ตัวตัวละครทั้งหมดในตู้นี้นะครับจะมีอยู่400 500ตัวผมลบไปแล้ว50ก็จะเหลือ450มันดูเข้าท่ากว่าตู้ที่แล้วผมพังไปเยอะนะครับกว่าจะเอาน้องทวนได้นี่ ต้องไปเปิดนอกรอบอีกทีนะฮะทั้งหมดมี500ตัวนะครับ ฉะนั้น ยังลบได้จากไหน ตอนนี้เขาแจกมาให้5อันเนาะแล้วถ้าเราเปิดตัวละครเราก็ได้ยังลบมาตรงนี้นะครับ จะเป็น step อีก จะได้อีก5อัน เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวผมลบก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดจนครบ step แล้วก็จะมาเปิด เอาเก็บยางลบแล้วมาลบนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันใน คลิปเลยแล้วกันว่าจะเอาไง <laughs> เอาใช้หมด5อันตัดออกไป50ตัวเนาะล่างสุด โอเคตกลงไปเลย ตัวพวกนี้ออกไปแล้วนะครับดันออกไปแล้วโอเคครั้งแรกนะ rate ดู rate ก่อนดู rate ก่อน อยากได้ตัวนี้นะโอ้โห บอกมาชัดเจนเลยนะฮะ 0.22 อ๋อมันบวกกับข้างล่างนี่ด้วย5ดาวนะครับก็น่าจะประมาณ 2% เหมือนเดิม โอเค ไป เฮ้ยผมลืมเปิดฟรีเดี๋ยวออกไปเปิดฟรี1ครั้งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเปิดฟรีเอาไว้เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ครบ step ก่อนแล้วกันเนาะ
새 로운 동료가 도착했군.
ไป มาโอ้4ดาวครับ
봤냐? 이게 이 몸의 힘.
ไปต่อ เรียบร้อยครั้งแรกนะครับ4ดาวตัวเดียวนะ ครั้งที่2ก็ยังลดอยู่นะฮะเหลือ490 โอ้โห3ดาวล้วนครับ ต่อ เดี๋ยวไปดูยางลบก่อนว่าให้มากี่อันละผมเปิดมา30ตัวแล้วเนาะ เกมนี้เปิดทีไรพังไม่เป็นท่าทุกทีเลยนะไม่เคยจะได้ดีเลย มันได้แต่มันทุลักทุเลมาก
좀 더 싸울 건가?
นั่นไง แกเอาไปดูนะครับเปิด30ครั้งไปแล้ว ฉะนั้นเรามาดูกัน ยางลบนะครับเพิ่งไป step ที่3ของ35เองแสดงว่า ต้องเปิดตั้ง35ครั้งก็คือ350ตัวถึงจะเก็บยางลบได้อีก35ครั้งถึงจะเก็บยางลบได้อีก2อัน โคตรโหด พอเอาจริงๆแล้วโหดยกเว้นนะครับยกเว้นเดี๋ยวเขาแจกยางลบให้ไม่รู้จะแจกจากตรงไหนอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูจดหมายดิ ไม่มีนะฮะยางลบ แจกมาให้5อัน ฉะนั้นผมเปิดไปจนครบ step ก่อนเนาะ โอ้นึกว่ามันจะลบออกแบบมันจะแจกยางลบเยอะไงความคิดผมตอนแรก เปิดเยอะมากเลย ถ้างั้นหมด step up นี่ผมคงขอหยุดไว้ก่อนแล้วกัน ครบ step นะครับ มาละ ต้องขู่นะวะ
절대
โอ้โห
지 지 않을 거야.
ซ้ำครับ
절대 지지 않을 거야.
ไม่ใช่ตัวที่เป็น costume ใหม่ด้วย อ่ะมาอีก นะถ้าเสียงนี้ไม่ใช่
야구르지, 바보들.
เด้อ อ่ะมาอีกมาอีก เสียง มาแล้วไม่ใช่ครับ4ดาว
나 아이반님의 승리다.
โอเคหมดแล้วนะฮะได้5ดาวมา1ตัวแต่เป็นตัวซ้ำนะครับตัวน้องนี่ ถัดไป ยังไม่หมด step นะกลับไปดู อีก2ครั้งครับ หมดนี่ ไม่ได้ผมหยุดก่อน นั่นไงครั้งสุดท้ายครับ พังไปเยอะละเดี๋ยวเผื่อมันจะหักหลังครับผมขอเก็บเพชรไว้ เพราะว่าอาจจะมีตัวละครที่ใหม่จริงๆออกมาหลังจากนี้
새 로운 동 료가 도착했군.
ผมคาดว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่ดูนะ มันแปลกๆมันเอา costume ออกมาบ่อยมากภาคนี้ อะไร
별로 일하고 싶진
โอเคหมดไปแล้วนะฮะได้แค่4ดาวตัวเดียว ครบสเต็ปเรียบร้อยเลย ได้แค่6/35นะครับ ต้องเปิด35ครั้งนะครับคือ350ตัวถึงจะได้ยางลบอีก2อันนะ โหดมากๆฉะนั้นก็ ขอผ่านไปแค่นี้ก่อนแล้วกันผมกลัวมันหักหลังอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่จริงๆออกมาพวกนี้เป็นคอสตูมจากตัวเก่าเท่านั้นนะครับทั้งนั้นเลย นะค่อยตัวใหม่จริงค่อยเปิดอีกที โอเคทุกคนจะได้สุ่มฟรี1ครั้งนะครับ ถ้าเข้ามาในเช็คอินในตอนนี้5ดาว อะไรวะ อ๋อตัวน้องนี่ผมก็ตัวน้องมีแล้วครับเดี๋ยวเอาไปบวก
제가 앞장설게요.
ต่อไปเป็นแท้งนะฮะ ยังมีอยู่ยังมีอีก2โรเบิลฮะ ตัวอะไรโอ้ตัวนี้ยังไม่มีครับ
킹스
ตัวนี้ 5ดาวแต่ยังไม่มี
허우 여러모로. 아, 저
โอเคครับต่อ
아무것도.
ได้5ดาวมา2ตัวจากการเปิดครั้งนี้นะครับเห็นเขาบอกโบนัสอีก1โบนัสอ่ะเก็บใบ ลองไปดูซิ เรียบร้อยแล้วนะครับหมด ละเนาะตู้นี้ผมคงเก็บลูกอมมาเปิดนะครับเป็นวันๆไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมขอเพชรเก็บเพชรก่อนเหลืออยู่แค่ 13,000 เองเผื่อมีตัวใหม่เนาะ อ่ะเก็บ อ่ะ4ดาวกับ3ดาวนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับตู้นี้นะครับ สามสาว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 เนี่ย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าสำหรับเกมนี้ก็จะเรียกคอยรายงานเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ